วันนี้ผมจะมาทำ quest นี่เลยนะครับ Max แปดสิบเก้า FIFA World Cup Hero Upgrade บอกเลยว่าใช้วัตถุดิบอย่างเยอะ มาดูกันว่าเราจะได้ Hero World Cup คนไหนนะครับ มาเราทำ quest กันก่อน ไปเลย quest เสร็จเรียบร้อย นี่ได้มาแล้ว ปิดกิจกรรมตัวนี้ ดวงล้วนๆนะ มันก็จะมีตัว stat ที่ แปดสิบหก แปดสิบห้า อะไรเงี้ยนะมะแปดสิบห้า นี้ไม่แน่ใจมีป่ะ แต่ว่าสูงสุดคือ แปดสิบเก้า ยาย่าตูเร่นะ อ่ะเรามาดูแพ็กกัน ดูซิว่าเราจะได้ใครนะครับโหถ้าได้ยาย่าตูเร่นี่คือจบเลยนะ มาเปิดกันเปิดมาแล้วเป็นประเทศอะไร เป็นอังกฤษ โอ้โห จบเลย รู้เลยเนี่ยเนี่ยอังกฤษมาเนี่ย รู้เลยว่าเป็นใครเนี่ย โอ้โห ปีเตอร์เคาส์เหรอ บอกเลยว่าผมถือว่าผมเปิดดูให้ดูแล้วกันนะ เผื่อใครอยากรู้ว่าแพ็คแพ็คนี้เนี่ยมันได้ยังไงนะ แต่ผมได้โอ้มันราคาถูกมาก ราคาหมื่นห้าเองมั้ง ก็ใครจะลองดูก็ลองดูนะครับ ใช้วัตถุดิบเยอะมากนะครับ